กลุ่มธารน้ำใจอำเภอคลองใหญ่มอบที่ดินหนึ่งไร่ห้าสิบเก้าตารางวาให้โรงเรียนอนุบาลวัดคลองใหญ่มูลค่า สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ที่ห้องประชุมโรงเรียนอนุบาลวัดคลองใหญ่ อำเภอคลองใหญ่นายธงชัยพุ่มชลิตผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาตราดเป็นประธานพิธีรับมอบที่ดินจำนวนหนึ่งไร่ห้าสิบเก้าตารางวาจากกลุ่มธารน้ำใจพร้อมด้วยนายอภากรเจริญผลรองนายกเทศมนตรีตำบลคลองใหญ่นายนพรัตน์รุ่งโรจน์ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลวัดคลองใหญ่ครูอาจารย์นักเรียน โรงเรียนอนุบาลวัดคลองใหญ่เข้าร่วมในพิธี ทั้งนี้ด้วยกลุ่มธารน้ำใจอำเภอคลองใหญ่ ร่วมกันบริจาคเงินซื้อที่ดินจำนวนหนึ่งไร่ห้าสิบเก้าตารางวาให้กับโรงเรียนอนุบาลวัดคลองใหญ่ในการจัดทำเป็นแหล่งเรียนรู้งานเกษตรและเศรษฐกิจพอเพียงและการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้กับนักเรียน โดยมีผู้บริจาคเงินเพื่อจัดซื้อที่ดินดังกล่าวประกอบด้วยครอบครัวชมินาวากุลพร้อมพี่น้องประชาชนชาวคลองใหญ่รวมสามสิบสี่ราย หลังการรับมอบที่ดินการมอบของที่ระลึกให้กับผู้ร่วมบริจาคเงินแล้วผู้ร่วมพิธีร่วมกันเปิดป้ายกลุ่มธารน้ำใจที่บริเวณแปลงที่ดินสำหรับจัดทำเป็นโครงการต่างๆของโรงเรียน นายธงชัยพุ่มชลิตผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาตราดกล่าวถึงการมอบที่ดินให้กับโรงเรียนอนุบาลวัดคลองใหญ่ของกลุ่มธารน้ำใจอำเภอคลองใหญ่ว่าเป็นการเสียสละเพื่อสร้างสรรค์สังคมสนับสนุนและพัฒนาการศึกษาเนื่องจากการศึกษาของเด็กและเยาวชนเป็นสิ่งสำคัญสังคมจะเข้มแข็งได้ต้องอาศัยผู้ใหญ่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชนรุ่นหลังดังนั้นการบริจาคที่ดินให้โรงเรียนของกลุ่มธารน้ำใจในครั้งนี้จะช่วยพัฒนาการศึกษาของเยาวชนบุตรหลานของชาวคลองใหญ่ได้อีกทางหนึ่งด้วยครับ
เด็กชายชัยพัฒน์ ศรีวงศ์
ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตราดปิดโครงการค่ายนันทนาการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่ศูนย์ราชการุณสภากาชาดไทยเขาล้านครับ ที่อาคารรถสุคนศูนย์ราชการุณสภากาชาดไทยเขาล้าน นายเจริญชลาลัยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองใหญ่เป็นประธานในพิธีปิดโครงการค่ายนันทนาการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยมีนายบุญชัยทันสมัยผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตราดนายสุวรรณพิมลแสงสุริยาผู้จัดการศูนย์ราชการุณสภากาชาดไทยเขาล้านเด็กและเยาวชนทั้งชายหญิงจากโรงเรียนต่างๆเจ็ดโรงเรียนประกอบด้วยโรงเรียนตราดการคุณโรงเรียนประณีตวิทยาคมโรงเรียนเขาสมิงวิทยาคมโรงเรียนแหลมงอกวิทยาคมโรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคมโรงเรียนตราดแสนเสริมวิทยาคมและโรงเรียนคีรีเวชรัฐอนุเพียรประถม เข้ารับการอบรมจำนวน แปดสิบห้า คน และครูอาจารย์จำนวน เจ็ด คน ทั้งนี้ด้วยการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตราดได้จัดทำโครงการค่ายนันทนาการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ขึ้น ณ ศูนย์ราชการุณ สภากาชาดไทยเขาล้าน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อใช้กิจกรรมนันทนาการเป็นสื่อสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันปัญหายาเสพติด ปัญหาการประพฤติตนไม่เหมาะสมกับวัย ปัญหาสังคม และปัญหาด้านอื่นๆ ให้กับนักเรียนและเยาวชนในจังหวัดตราด เพื่อให้นักเรียนที่เข้าร่วมโครงการมีความรู้ มีทักษะในการดำเนินชีวิต เติบโตเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพของสังคมและประเทศชาติ อีกทั้งให้เป็นผู้นำด้านการป้องกันปัญหายาเสพติด และปัญหาทางสังคมต่างๆต่อไปด้วยครับ